พบกับหมอท็อปซีเคร็ทอีกครั้งนะครับในวันนี้เกลือเรียกทรัพย์ขจัดสิ่งไม่ดี ข้อเท็จจริงข้อนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า จริง ๆ เป็นเรื่องจริงครับ เพราะว่าเกลือเนี่ยนะครับถือว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ถือว่าเป็นธาตุบริสุทธิ์อย่างหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญและมีมานานเก่าแก่หลายพันปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ความเชื่อสมัยทางฮินดูนะครับทางจีนและทางไทยซึ่งประวัติศาสตร์เหล่านี้เนี่ยสืบทอดในทางพิธีกรรมมาตั้งแต่ สองพัน ถึง สามพัน ปีมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องของเกลือ เพราะเกลือเนี่ยถือว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์นะครับเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์เป็นธาตุที่มีความบริสุทธิ์ และเป็นธาตุที่แพ้น้ำแต่ทนไฟอ่าเลยถือว่าเป็นธาตุที่สามารถขจัดสิ่งที่ไม่ดีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ ดังนั้นเนี่ยการตั้งเกลือเรียกทรัพย์เนี่ยนะครับก็ถือว่าดีครึ่งหนึ่งถูกครึ่งหนึ่งไม่ใช่ครึ่งหนึ่งเพราะว่าอันที่จริงแล้วเกลือไม่ได้มีคุณสมบัติในการเรียกทรัพย์แต่เกลือมีคุณสมบัติในการไล่สิ่งไม่ดีจึงนิยมตั้งวางเอาไว้อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งถ้าหน้าร้านและกิจการของคุณเป็นทางสามแพร่งหรือมีวัตถุแหลมคมจากอาคารอื่นตึกอื่น ส่งมาทางที่ของคุณก็ให้ตั้งเกลือไว้เพื่อรับพลังหรือสลายพลังที่ชั่วร้ายหรือตรงกับใกล้วัด ใกล้ศาลเจ้าใกล้สถานที่มงคลหลายคนสงสัยว่าอ้าวในเมื่อกิจการของเราตั้งอยู่หน้าศาลเจ้าทำไมล่ะศาลเจ้าคือสถานที่ที่เป็นมงคลใกล้วัดเป็นสถานที่ที่เป็นความมงคลทำไมจึงต้องตั้งเกลือหรือโรยเกลือเพื่อขจัดสิ่งไม่ดีอย่าลืมนะครับว่าขณะที่เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอัญเชิญเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์มักจะมีวิญญาณภูตผีตามมาด้วยเสมอดังนั้นเนี่ยบางครั้งเทพเจ้าท่านกลับไปแล้วแต่วิญญาณพวกผีภูตผีไม่ได้กลับไปด้วยเขาก็เลยจะต้องโรยเกลือหน้าร้านหน้าบ้านที่อยู่ใกล้กับวัดใกล้กับศาลเจ้าอยู่เป็นประจำนั่นเองการตั้งเกลือเรียกทรัพย์จึงเป็นการขจัดสิ่งไม่ดีเพื่อดึงพลังด้านดีให้เข้ามาอยู่ที่กิจการและธุรกิจหรือบ้านของคุณนั่นเองครับแต่ในอีกหนึ่งความเชื่อนะครับสำหรับคนจีนเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อปีไหนเข้าทิศชงเป็นทิศอัปมงคลเราจะโรยเกลือในบริเวณนั้นแต่ถ้าทิศไหนเดือนไหนเป็นเดือนที่เป็นมงคลเราจะพรมน้ำมนต์ที่ทิศนั้นนั่นเองครับแต่สิ่งสำคัญเลยนะพี่หมอจะมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งถ้าคุณมีกิจการร้านค้าหรือบ้านของคุณนั้นนะครับให้เราดูวันเกิดของเราเป็นหลักนะฮะว่าเราเกิดในเดือนไหนแล้วก็ให้โรยเกลือไล่สิ่งที่ไม่ดีในเดือนนั้นหนึ่งวันหรือทุกวันพระตลอดเดือนนั้นก็ได้นะครับเช่น คุณเกิดในเดือนมกราคมคุณก็สาดในเดือนมกราและเดือนกรกฎาคมดังนั้นคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมก็ต้องสาดในเดือนมกราคมและเดือนกรกฎาคมด้วยคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ก็ต้องสาดในเดือนกุมภาและเดือนสิงหาคมคนที่เกิดในเดือนสิงหาคมก็ต้องสาดในเดือนกุมภาพันธ์ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับคนที่เกิดในเดือนมีนาคมนะครับสาดในเดือนวันพระในเดือนมีนาคมแล้วก็ต้องไปที่เดือนกันยายนคนที่เกิดในเดือนเมษายนก็ต้องสาดในเดือนตุลาคมด้วยเช่นเดียวกันคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมก็ต้องสาดในเดือนพฤศจิกายน คนที่เกิดในเดือน มิถุนายนก็ต้องสาดเกลือในวันพระในเดือนธันวาคม และนี่คือเดือนเกิดและเดือนชงของคนทั้ง สิบสอง เดือนในเดือนเกิด เพราะฐานเดือนเกิดตามดวงจีนหมายถึงงาน เดือนเกิดตามดวงจีนหมายถึงงาน ดังนั้นเราเน้นในเรื่องงาน เน้นในเรื่องเงิน ก็จะต้องไล่ขจัดสิ่งที่ไม่ดีในเดือนที่คุณเกิด และในเดือนชงของคุณ เพื่อรับทรัพย์รับโชคให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ แต่ถ้าคุณอยากจะทำให้ร้านของคุณนั้นมงคลทุกวัน ทำอย่างไรดี ง่ายมากครับ คุณเอาดอกเกลือนะครับ โดยเฉพาะดอกเกลือสมุทรเน้นว่าควรเป็นดอกเกลือสมุทรนะครับ ผสมกับน้ำมนต์ และคุณก็ไปลาผงธูปที่คุณไหว้พระอยู่ในหิ้งพระมาหนึ่งหยิบมือ ผสมกับน้ำมนต์ ผสมกับน้ำบริสุทธิ์ ประพรมหน้าร้านกิจการทุกวันอันนี้นี่แหละที่เรียกว่าไทยโบราณเรียกทรัพย์เรียกเงินได้ทุกๆวันเลยแหละครับ ก็เอามาเสริมอีกหนึ่งทางอีกหนึ่งวิธี จีนก็ทำไทยก็ทำที่ไทยเราสามารถ combination ความมูและความเชื่อได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเชื่อไว้มูไว้ไม่เดือดร้อนไม่มีปัญหา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะความมูจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่ใจเป็นกุศลครับ อยู่ที่จิตที่เป็นกุศล ถ้าใจคุณเป็นกุศล คุณอยากทำความคุณอยากมีทรัพย์มีเงินมากๆ เพื่อไปช่วยเหลือผู้อื่น ทำบุญทำกุศลต่อไป และทำให้ชีวิตมีความสุข เพื่อไปทำคุณงามความดี เทวดาที่ไหนก็พร้อมยินดีที่จะช่วยเหลือครับสิ่งสำคัญอยู่เสมอว่าพิธีกรรมอะไรไม่สำคัญอยู่ที่ใจเป็นกุศลก็พอครับ และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับที่หมอท็อปซีเคร็ทเอามาฝากกัน ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดแชร์กด Subscribe นะครับใน Facebook Channel ของ Horosociety รวมไปถึงเพจ Facebook Horosociety ด้วยนะครับ เราจะมีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับดวงชะตาเรื่องราวที่จะมาอัปเดตดวงให้คุณได้รู้กันนะครับ ฝากติดตามไปด้วยวันนี้หมอท็อปซีเคร็ทลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ